สวัสดีครับ ผมต่ายครับ เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดปทุมธานี รถสวยๆ รถดีๆ ที่สำคัญกระบะเกียร์ออโต้ตัวสูงกับโลโก้นิสสันแบบนี้ต่ายหามาแล้ว คันนี้วิ่งมาเพียงแค่ สองหมื่นแปดพัน โลพี่ สองหมื่นแปดพัน โลกับเจ้า Calibre สีบรอนซ์คันนี้ตัว cab นะครับ King Cab สวยๆ เกียร์ออโต้ สองหมื่นแปดพัน โล ปีจดทะเบียนเดือนกุมภาพันธ์ สองพันสิบเก้า สวยดียังไง ชมครับพี่ไปเดินกันครับกับเจ้า Nissan Navara นะครับ NP สามร้อย ตัว Calibre ตัว cab นะครับเกรด V คันนี้กล้องซ้ายขวาหน้าหลังเราใช้คำนี้กล้องเต็มจริงๆ แม็กโรงงานนะครับล้อแม็กนี่ขอบ สิบแปด โรงงานบันไดข้าง roll bar ทุกอย่างมาจากโรงงานทั้งสิ้น สวยไม่มีที่ติไม่มีตำหนิ จมน้ำไฟไหม้มีปัญหามีอุบัติเหตุหนักๆไม่ซื้อไม่รับเข้ามาขายใน เอ็ม ซี แน่นอนการันตีได้ครับผมคันนี้จดทะเบียนเดือนกุมภาพันธ์ สองพันสิบเก้า นะครับราคาจำหน่ายหน้าเต็นท์ไม่แพงเป็นเจ้าของได้จับต้องได้ใครที่ชอบนิสสันอยู่แล้วรับรองโอ้โหไม่ว่าจะเกาะถนนหรือความเร็วเครื่องยนต์เครื่องเล่นเครื่องเสียงทุกอย่างปุ่มต่างๆภายในภายนอกสะดุดตาพี่แน่นอนคันนี้จดทะเบียนกุมภาพันธ์ สองพันสิบเก้า ตายจำหน่ายอยู่เพียงแค่ ห้าแสนเก้าพัน บาทพี่ ห้าแสนเก้าพัน บาทเลทผ่อน หนึ่งหมื่น บาทระยะเวลาผ่อนเจ็ดปีนี่คือไม่ดาวเลยแต่ถ้าพี่จะดาวจะซื้อสดซื้อผ่อนกิ้งกลางครับ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก พี่ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก พี่เป็นเจ้าของ Nissan Navara NP สามร้อย คันนี้ได้สบายๆแน่นอนโทรมาปรึกษาอยากรู้เรื่องรถมือสองต่ายมีคำตอบให้พี่แน่นอนกับเจ้า Nissan Navara NP สามร้อย ปีจดทะเบียน สองพันสิบเก้า เดือนกุมภาพันธ์ ห้าแสนเก้าพัน บาท ห้องเครื่องต่อพี่ อ่ะ เนี่ยนะครับเครื่องจะแน่นๆหน่อยนะครับกับเจ้าห้องเครื่องของ Nissan Navara NP สามร้อย คันนี้ระบบเบรก เอ บี เอส Airbag มีแน่นอนเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า สุดๆพี่เกาะถนนดีแรงดิแรงอัดดีแรงบิดดี ห้าแสนเก้าพัน บาทผ่อนเลขผ่อนเลยดีกว่านะครับ หนึ่งหมื่น เนี่ยแหละคือไม่ดาวเลยจัดเต็มฟรีดาวแต่จะดาวเท่าไหร่อีกเรื่องหนึ่งอยู่ที่พี่กรุณาพวกเรานะครับ เอ็ม ซี เก้าเก้า เปิดทุกวัน แปดโมงเช้าปิด หกโมงเย็นพี่มาดูรถได้ที่ลำลูกกาคลองเจ็ดปทุมธานี เนี่ยนะครับคันนี้กล้องใช้คำว่าซ้ายขวาหน้าหลังกล้องเต็มกล้องเต็มครับเกรด V เกรด V นี่จะได้เบาะหนังเกียร์ออโต้นะครับปุ่มต่างๆ cruise control ต่างๆเครื่องเล่นเครื่องเสียงต่างๆเนียนมากจอเครื่องเล่นเครื่องเสียงแอร์วิทยุทุกอย่างปุ่ม push start กุญแจรีโมทกระจกไฟฟ้าปรับไฟฟ้า โอ้โห เต็มๆครับ cruise control เครื่องเล่นเครื่องเสียงควบคุมที่พวงมาลัยได้เต็ม คันนี้ยอมรับเลยดีกว่าว่าในราคาเพียงแค่ ห้าแสนเก้าพัน บาท พี่ได้ออปชั่นที่เต็มที่สดที่สุดจริงๆ กับเจ้า NISSAN NAVARA NP สามร้อย ปีจดทะเบียน สองพันสิบเก้า ห้าแสนเก้าพัน บาท จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่น บาท เนี่ยแหละครับ ติดต่อต่ายได้ที่ เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดที่เต็นท์เลย หรือสะดวกโทรหาต่ายก็ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก ครับ แอดไลน์เพิ่มเพื่อนได้ตลอดเวลาเบอร์นี้มีคำตอบเรื่องรถยนต์มือสองให้พี่แน่นอนวันนี้ต่ายฝากไว้ด้วยนะครับ เจ้า Nissan Navara ตัว Calibre ตัวสูงนะครับ ตัว cab King Cab นะครับ ตัว V กล้องซ้ายขวาหน้าหลังในราคาเพียงแค่ ห้าแสนเก้าพัน บาทครับผม สวัสดีครับ